มาตั้งเจ้าตัว timer เอาไว้รดน้ำบนหลังคาดีกว่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าร้อนแล้ว 15 เมษานะ เราก็จะมาตั้งค่าทุกครึ่งชั่วโมงรดน้ำหลังคา 3 นาทีนะ แล้วค่อยมาปรับปรุงอีกทีว่ามันจะนานหรือว่าน้อยเกินไปนะ น่าจะ 3 นาทีก็น่าจะพอ ตอนนี้ก็มาตั้งที่เมนู โปรแกรม New 48 เราก็ต้องดูก่อนว่าเราตั้งไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลืม <laughs> ลืมครับ ลืมเช็ค เอาไงเนี่ย งงครับ งง โอ้ย เช็ค เมื่อกี้นี้เปิดเที่ยงนะ ปิดเที่ยง 3 นาที แล้วก็เปิดเที่ยงครึ่ง แล้วก็ปิดเที่ยงครึ่ง 3 นาที ปิด ต่อไปก็เป็นบ่ายโมง เปิดบ่ายโมง เอา เอ๊ะ ลืมไปแล้ว จะเช็คยังไงเนี่ย บ่ายโมง บ่ายโมง on ใช่ไหม ต่อไปก็เป็น 18 12 โอ้โห เยอะไปหมด โอ้ย งงครับ